เว้านั่นให้ฟังใหม่แหน่นะถูกสามสี่งวดได้ไหมใหม่แหน่นะถูกสามสี่งวดได้ไหมถูกแบบใดได้เลขแบบใด
ถือไอ้อันเลขซี่ซี่เนี่ยผมฝันดอก
โอ้ฝัน
เออฝัน เห็นผู้หญิงแล้วก็เลยตีหาซีซีมันออกออกหาซี
ครับ
ห้าสี่สี่
ซีนั่นแหละก็ถือ
ล่าล่าสุดนี่
ล่าสุดนี่ยายมิกแม่ขาวอยู่วัดเขาเนี่ยแหละมาจุดธูปนี่ขอเลขขอหวยแล้ว
โอ้
ก็ได้สามเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
เนาะ ครับ
มันก็ตรงเป๊ะ
สามสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่ใจด
ผู้ใหญ่ใจดี
ี
ครับ
นะครับ เป็นไงเนาะครับ ผมบ่ได้มาหาตั้งสามงวดสี่งวด
สี่หวดซ้อนบ่ได้หากัน
เนาะ ติดต่อบ่ได้นี่แหล้ว
เอ่อย้อนติดต่อบ่ได้เนาะ
ผู้ใหญ่ก็งานหลายเนาะ
อืมผู้ใหญ่งานหลายโพด
ไปหันไปนี่
งานบุญงานทานงานบวช
สี่งวดซ้อนบ่ได้ซ้อนมอไซค์ตัวครับ
สี่หวดซ้อนถูกซุหวด
ถือเลขมั้งครับสี่งวดซ้อนเนี่ย
เออ
โอ้
อ่าเจ็ดเก้าหันก็ถูก
เจ็ดก้อนนี้ก็ถือ
จุดธูปแล้วมือมือจุดรูปพอดี
ครับ
ซีซีก็ถูก
สี่สี่ก็ถืออีก
เออผู้ใหญ่ฝันได้ใบดาก
อื้อ
อ๋อ
ฟันจังไรแถบบัดนี้
เลยตีหาซีซี
หาสี่สี่อีกเอ้าหาถือเขาสามตัวตัวนั้น
<laughs>
ถึงก่อนสามตัว
เออถือว่าตามตัว
ครับ อันนี้อยู่วัดอยู่วัดไสครับนี่
ก็ วัดสุคันธลม
วัดสุคันธารม
ครับ
อยู่บ้าน
บ้านนิเมง
บ้านนี้เมงเนาะ
ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านไม้อำเภอพดจังหวัดบุรีรัมย์
ครับอยู่ที่วัดเฮานี่มีอย่างเนี้ยครับ ที่ให้พี่น้องได้มากราบไหว้ขอโชคขอพร
มีก็มีตั้งแต่หลวงปู่สมเด็จดำนี่แหละที่พี่น้องเคารพนับถือประจำบางครั้งก็จัดงานปีใหม่นี่จัดงานทุกปี
ครับ ผู้ ครับ
สงกรานต์ก็สิมีอีก
ผู้ใดมาขอโชคขอพรขอ
ขอโชคขอพรก็คือคือเก่านั่นแหละครับคือแบบว่าผู้ใดเพิ่นเชื่อถือเพิ่นก็มา
หยังก็ได้เนาะ อืม เพิ่นก็มาอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะ
อยากเลื่อนขั้นอยากได้ตำแหน่งอยากมีลูก มีลูกยากก็มา
มาขอเพิ่นได้
โอ้
มาขอเพิ่นได้
แต่ส่วนมากที่เพิ่นจะสำเร็จในด้านใดครับเพิ่นที่มาขอ
สำเร็จก็เลื่อนตำแหน่งสอบ
ขอกันนะครับ
อืม
ติด
การงาน
สอบติดเป็นครูเป็นงาน
หน้าที่การงานเนาะ
เจ้าหน้าที่อบต
ครับ
อืม
โดยมากก็มาประจำนั้นบ่ได้อยู่วัดผมบ่ค่อยอยู่วัดมีแต่
อ๋อ
พ่อกับท่านยกเพิ่น
บ่ค่อยได้เข้ามาบ่ช่วงนี้
บ่ได้ค่อยเข้ามา
อืมครับ
ตอนนี้ก็ก่อกำแพง
เว้านั่นให้ฟังใหม่แหน่นะถูกสามสี่งวดได้ไหมถูกแบบใดได้เลขแบบใด
สร้างกำแพง ถือไอ้อันเลขซีซีเนี่ยผมฝันดอก
โอ้ฝัน
เออฝัน เห็นผู้หญิงแล้วก็เลยตีหาซีซีมันออกแปดซีซีเนาะ
อืมครับ
ก็ออกหาซีซีแล้วเหรอครับ
เออออกหาซีซีนั่นแหละก็ถือ
ห้าสี่สี่ ล่าล่าสุดนี่
ล่าสุดนี่ยายมิกแม่ขาวอยู่วัดเขาเนี่ยแหละมาจุดธูปนี่ขอเลขขอหวยแล้ว
โอ้
ก็ได้สามเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
เนาะ ครับ
มันก็ตรงเป๊ะ
สามเก้าเจ็ด
งวดนี้เด้เป็นจังไดครับ
งวดหกหกงวดหกหกเนี่ยก็ว่าจุดธูปก็ได้หนึ่งหกหก งวดนี้ผมฝันเองแต่ว่าสิแน่คือบ่แน่
โอ้วันนี้ฝันเอง
ฝันจังไดครับ
ฝันว่าบ้านพี่สาวในบ้านเลขที่สามอ่าหกสามฝันว่าเห็นเราปีน บัดนี้ตื่นมื้อเช้าแล้วย่างไปเบิ่งเสาเสาที่มันพาหักน่ะ
ครับ
มันแบบเลขบ้านเลขที่ห้อยอยู่นั่นพอดี แต่ว่าผมก็ลองเสี่ยงไว้แล้วล่ะหกใบแล้ว ถือบ่ถือก็ลองเบิ่ง
ฝัน ฝันส่ำนั้น
ฝันซะมันเองฝันว่าเห็นเพิ่นปีน
ก็เลยสิซื้อบ้านเลขที่เพิ่น
เลยซื้อบ้านเลขที่ของพี่สาว
อืมครับ
บ้านเลขที่เพิ่นหยังเกาะ
หกสาม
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 แต่ว่าบ้านมันปีนเนี่ยครับที่นี่
อ่ามันปีนกับสามหกไปซั่นแหล้ว
สามหกสามเก้าติ
สามเก้าใส่สามเก้าผมเนาะ
ครับต้องใส่สามเก้านำเด้
อืม
หันหันหัวขึ้น
เออ
ปีนท้องดิ
ปีนทองน้ำอ่ะ
ปีนท้องขึ้นนำ
ปีนขึ้นมันก็สิเป็นเก้าสามซั่นแหล้ว
นั่นเนาะ
แม่นแล้ว
เออ
เอ้ยเห็นลมแล้วเห็นลมแล้วเห็นลมในความฝันเนาะ
อ๋อ
ให้น้ำหลานสาวว่าหลานสาวตายคาหั่น
ครับ
ตื่นขึ้นมาโอ้กูกูฝันตัวนี่วะ
เคยฝันแม่นก็สิแม่นคือเก่าหั่นตั่วเนาะ
มาเพิ่นฝันฝันแน่พวกแต่ว่าคนบ่มักเลขสองตัว
อืม
มักแต่สลากกินแบ่ง
โอ้สนับสนุนสลากกินแบ่ง
สนับสนับคือว่าถือเราจบแล้วเนี่ยนะ
อืม
อันบัก ถือร้อยสองร้อยก็เขาอยากกับคืนไปเบิด
แต่
งวดสองงวดเขาขึ้นเบิด
เขาขึ้นเบิดสองงวดก็ขึ้นแล้ว
แต่งวดก่อนๆพู้นว่าหลานรึหยังก็ถูกลอตเตอรี่ร้อย
ร้อยสี่ร้อยแปดสิบใบเหรอ
ร้อยแปดสิบกว่าใบแหม
เออหกสี่สี่หก
อันนั้นก็ได้ญ้อนความฝันผู้ใหญ่นั่นตั่ว
ได้อยู่ความฝันนี่แหละความฝันผู้ใหญ่นี่แหละ
งวดนี้สิประกาศบอกหอกระจายข่าวบ่
ฮอด บ่อยฮอดนี่เขามีแต่คนมาถามเนาะซื้อเช้าซื้อแลง
โอ้มีแต่คนมาถาม
เออ เขาเห็น เอฟ ซี เห็นหมด
แอดมินไปถ่ายทำมาเนาะ
เออไปถ่ายทำมั้งสิล่ะเขาก็ลงเห็นเขาโทรมาถามเรื่อย
อืม ก็โทรมาถาม
หัวแถวขอนแก่นนางรองพุ่นน่ะ
เอา
อุดรพุ่นน่ะมันมันโทรมาถามว่าอ้ายอ้ายได้ตัวใดพุ่นน่ะว่าได้หกสามสามหกเด้อซั่นเนาะ
บ่มีตัวอื่นอีกเลย
บ่ คน
ฝันว่าบ้านน้องสาว
บ้านพี่สาว
บ้านพี่สาว
บ้าน
ปีนมันปีนท้องนะบ่ครับบ้านบ้านน่ะปีนปีนนะบ่
ปิ้น
เสาเสากลางนะเสากลางมันจะมีบ้านเลขที่ห้อยเห็นบ่
ครับ
บัดทีนี้ เสานั่นมันมันขาด บ้านมันพังลงมันปีนบัดเนี่ย ก็เลย ในความฝันมีแต่ให้ หาหลานไปเห็นในบ้านในบ้านพังน่ะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ของฝันนึกว่าเป็นจริง
บ้านเลขที่เพิ่นนั่นหกสาม
หกสาม
หกสาม
แต่ว่าบ้านนี่ปีน
บ้านปีนวะ
ปีนทองแล้วบ่ครับ
บ้านปีนทองเลย
ปีนทอง
ล่มลงที่เลยนะ
ปิ้นก็สิเป็นเก้านำแหล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว เบิ่งให้ดีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งผู้ใหญ่หก
เออ
หกสาม
เลขเก้า
หกสามถ้ามันปีนได้ที่ไหน
ถ้าปิ้นขึ้นน่ะ
เออปีนก็สิเป็น
ปีนปั๊บ
เป็นเก้า
สามเก้า
อ่า
มันจะเป็นสามเก้าเก้าสามนี่เนาะ
เออสามเก้าเก้าสาม
เอาสรุปแล้วก็คือ หกสามสามหก
ครับ
เก้าสามสามเก้า
เก้าสามสามเก้า
ครับ
เอาพี่น้องลองเบิ่งเด้อ
แต่ว่าผมซื้อไว้หกหกสาม ซื้อไว้สิบใบอะล่ะ
อืมซื้อไว้แล้วเนาะ
ถ้า
ถือบ่ถือกระซังมั้ง
ถ้าสามตัวนี่ผู้ใหญ่ว่าสิเอาหยังใส่ครับ
เอาหกหกสามบ่
หกหกสาม
อืม
บ่บ่บ่มีศูนย์เลย
บ่
บ้านปีนไหม
มันมาตีเป็นซั่นตัว
เตี้ย
<laughs> ตี กับบ้านเลขที่เจ้าของเองก็สามหก
เอา โอ้
บ้านเลขที่ผู้ฝันน่ะ
บ้านเลขที่ผู้ใหญ่นี่สามสามหก
ครับ
บ้านเลขที่พี่สาวนี่หกสาม
หกสาม
เอาบ้านนี่
เข้ากันแล้ว
เข้ากันเปี้ยเลย
กัน
พาไปเบิ่งอัน
เออพาไปเบิ่งกัน
หลวงปู่สมเด็จดำ
พอพญา
หลวงปู่สมเด็จดำ
ปูเสม็ดดำ
ผู้เสด็จดำเนาะ
ปู่สมเด็จดำที่
ครับ
เพิ่นมา
ที่ที่พี่น้องชาวบ้านตามที่บ้านนับถือนี่แหละ
มาขอ มาขอโชคขอพร
เพิ่นมาได้มาจุดธูปขอโชคไปอีกบ่
มาซุมื้อ
มาสู่มือ
เออเมื่อเช้านี่เขามาขออยู่นี่มาจุดอยู่นี่
ครับ
มาจุดได้บ่ครับมีเพิ่นจุดเด็ดเลยบ่
นี่นี่เขาจุดอยู่นี่
ขอโชคขอพร การเงินการงานการค้าการขายเนาะขอได้เนาะ
การเงินการงานการค้าการขายการเลื่อน
มี
ครับโอ้นี่
ตำแหน่งนี่แหละ
มีคนมาจุดขออยู่เนาะ
ครับ
นี่นี่เลย
โอ้นี่นี่เด้
เนี่ยครับ
สี่แปด
ห้อยห้อยมีคนมาจุดอยู่เด้ล่ะ
เนี่ยสี่แปด
แปดสี่อันนี้แปดสี่สี่แปด
โอ้
มีเลขตัวไหนครับเบิ่งให้หน่อย
ผู้ใดจุดไว้นี่ มีเลขอย่างนี้นี่
แปดสี่สอง
ฮะ
แปดสี่สอง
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 แปดสี่สองเด้อพี่ทุกคนนะครับเพิ่นมาจุดธูปขอกับ พ่อปู่ หลวงปู่
เสม็ดดำ
สะเม็ดดำ
ปู่สมเด็จดำ
สมสมเด็จดำตัวเนี่ย
เออสมเด็จดำ
สมเด็จดำ
ปู่สมเด็จดำ สาธุสาธุเด้อ เนี่ยให้ให้เก้าให้โบราณที่นี่
ไหโบราณ
ให้โบราณเป็นหินตัวนี้กระดูกเป็นหินหมดนี่
โอ้ยเพิ่นขุดเพิ่นขุดพ่อคือจังได
เออ
โอ้
น่ะ
อันนี้เพิ่น
ให้
เนี่ย
ขุดพ้อ
โบราณตัวนี้
อันนี้ก็อัน
เพิ่นคุณพ่อใส่ครับนี่
โอ้นี่นี่
นี้ก็หินโบราณ
นี่นี่ไห
อันนี้ก็ไหโบราณอยู่บ้านเก่า
ใส่บุ้งใส่บุ้งเลขถูกนะ
นี่นี่
เห็นได้เหลือแต่แปดสี่ชัด
เลขธูป
เออแปดสี่สั
เห็นเห็นแต่แปดสี่ชัดอยู่
แปดสี่ชัดอยู่เด้อนี่
ว่าไทยอยู่ไกลโพดบัด
นะครับแปดสี่ชัดอยู่
แต่ว่าฟังเอาเด้อพี่น้องแปดสี่เอา
แปดสี่
แปดสี่นะครับเหลือแต่แปดสี่เด้อ
อืม
เห็นแต่แปดสี่
แปดสี่แปดสี่
เลขผู้ใหญ่ฝันกับสามหกหกสาม
ครับ งวดนี้เป็นตามีแปดบ่ครับ
แปดคือดังแต่เป็นตามีแปดบ่งวดนี่
แปดคือดังทั้งแท้
นี่นะมันมีแปดนี่เหรอ
แปด
มีแต่อันจุดธูปนี่
แปดหนึ่งแปดสองมันดังอันหมดเหรอ
นั่นบ่
ผมผมบ่เสียเป็นหรอกผมนะ
พี่น้องเพิ่นจะได้เงินบ่คันซื้อแปดนี่แหมจะได้เงินใส่บ่ล่ะ
ได้ครึ่งเดียวแล้ว
ได้เครื่องเดียว
แปดหนึ่ง
ขอแต่มันถึงเนาะขอแต่มันออกมา
ขอให้ถือ ขอให้ถือ
ตัวตัวเจ้าของผู้ใหญ่เองนี่บ่มักเลขปานใดเด้แล้วว่ะ
บ่บ่มัก
แต่ว่าคันฝันนี่แม่นโลด
ฝันแล้วแม่นโลด งวด
นะครับผม
ห้าสี่สี่นี่ก็ถืออยู่ร้อยหนึ่งนี่ละ
โอ้ หลวงปู่สมเด็จดำนะครับพี่น้องจะ
สิบพรรษาหามาลื้อนี่ละ
อืมครับ
พี่น้องอยากเดินทางมาขอโชคขอพรนะว่าหน้าที่การงานนะครับ
เอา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 อีกเทื่อนึงผู้ใหญ่
การค้าการขายก็
ฮะ
สถานที่
เดินทางมาได้
สถานที่อยู่อะ
ครับ
สถานที่อยู่ก็
เพื่อพี่น้องอยากมา
ตั้งอยู่ บ้านอีเมง
ตำบล
แล้วก็ตำบลแดงไงอำเภอบ้านไม้ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์
ตำบลแดงไง ครับ
พี่น้องอยากมากราบไหว้อยากมา อธิษฐานเสี่ยงโชคหรือว่าอยากมาเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเอากันบ่มีลูกมีเต้า
โอ้
ก็มาขอได้
ขอโชคขอลาภ
เออขอโชคขอลาภขอพร
ขอพร
ขายที่ขายทางมาได้ก็มามาเอาสนุกมาได้นี่ละ
เรามาอธิษฐานเนาะ
มาอธิษฐานเอาขอให้ได้ราคา
ขอให้ขายได้
ก็ มีพี่น้องอยู่สารคาม
ครับ
ประกาศขายอยู่สี่ล้าน
อืม
บ่ได้ขายจักเทียบัดนี้แล้วมานี่เราก็ได้ขาย
อืมครับ
เราก็มาบวงสรวงนี่ล่ะไข่ห้าสิบแผง
ครับ
ได้ครึ่งรถเลยไข่ห้าสิบแผง
โอ้โห
กินก็บ่เบิดบ้าน
กินเบิดบ้าน
เออต้มให้น้อยเลี้ยงเรา ก็มีสมันนะครับ ก็บอก
เอา
อ่าพี่น้อง ทุกคนให้เสียงมึง
ครับเป็นแนวทางเนาะครับเนาะผิดถูกบ่ว่ากัน
อ่าเป็นแนวทางจะไปซื้อหลาย เลขมันเลขมันดังแปดหนึ่งหนึ่งแปดอันนี้ก็มีสี่แปดแปดสี่
ย้ำตัวเลขของ
ย่ำของผมเองนี่ก็
ของผู้ใหญ่นะครับ
หกสาม สามหก มีสองหางเท่านั้นละ
ครับไปกลับเอา
สามตัวก็
สามตัวก็หกหกสาม
แล้วก็
หกหกสาม
ถ้าถ้าปิ้นท้องขึ้น
ถ้าพิมพ์ทองคือก็เป็น เก้าสามสามเก้าบ่
เก้าสามสามเก้า เอาบ่บ่ได้เขียนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเอา
บ่บ่ได้เขียนให้เบิ่งดอกครับ ครับครับครับ
เอาบ่ได้เขียนบ่ได้กระดาษ
หก หกสาม หกสาม สามหก
แม่น
สามเก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
แค่นั้น
แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
ส่วนเลขธูปเพิ่นก็จุดไว้ให้นี่ก็คือมีแปดสี่นะครับแปดสี่ตัวเดียวนะครับหลวงปู่สมเด็จดำ
แปดสี่สองครับ
ครับ
ตัวไต
แปด
แปดสี่สอง
ครับแปดสี่สองติ
อ๋อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับผมที่ให้แนวทางนะครับ
ครับครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เฮงๆปังๆสุขุสุขคนเด้อครับผม
เอาครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยครับเด้อ
เสียงหล่อเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ลำลากันไปสวัสดีครับ